สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ramble รายการที่เราจะหยิบเรื่องจริง เรื่องใหญ่ หรือบางทีก็เรื่องที่คนงงๆ มาเล่าให้เข้าใจง่ายๆ ในไม่กี่นาที วันนี้เราจะพูดถึงคำที่กำลังกลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้ง MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เอ๊ะ มันคืออะไร ทำไมพอพูดถึงทีไร คนถึงเถียงกันเสียงดังทุกครั้ง ก่อนอื่น MOU ย่อมาจาก Memorandum of Understanding แปลไทยตรงๆว่า บันทึกความเข้าใจ คือข้อตกลงเบื้องต้นระหว่างประเทศที่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสนธิสัญญา แต่ใช้เป็นกรอบในการคุยกัน หรือทำงานร่วมกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ย้อนกลับไปปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไทยกับกัมพูชาลงนามใน MOU ฉบับแรก เรียกว่า MOU สี่สิบสาม มีชื่อเต็มว่าบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก พูดง่ายๆก็คือ หลังจากยุคอาณานิคมกับฝรั่งเศสผ่านไป เส้นเขตแดนบางส่วนระหว่างไทยกับกัมพูชายังไม่ชัด เลยต้องมีเอกสารนี้ไว้เป็นกรอบการสำรวจ เพื่อปักหลักเขตใหม่ให้ตรงกัน แต่ปัญหาคือ พื้นที่บางส่วนเช่นรอบปราสาทพระวิหาร มันอยู่ในจุดที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์ทับกัน เลยกลายเป็นประเด็นร้อนตลอดมา จนถึงขั้นมีการปะทะกันในบางช่วงเวลา ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งสองประเทศก็มี MOU อีกฉบับ เรียกว่า MOU สี่สิบสี่ เนื้อหาคือ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านทรัพยากรปิโตรเลียม พูดให้เข้าใจง่ายคือ ทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา มีพื้นที่ทับซ้อนที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างว่าเป็นของตัวเอง ซึ่งพื้นที่นั้นเชื่อว่ามีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอยู่ด้วย MOU สี่สิบสี่ จึงถูกใช้เป็นข้อตกลงชั่วคราว เพื่อให้สองประเทศคุยกันได้ ก่อนจะตกลงแน่ชัดว่า เส้นเขตแดนอยู่ตรงไหน ก็เพราะทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องชายแดนหรือทรัพยากร มันเกี่ยวกับความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติโดยตรง บางฝ่ายบอกว่า MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ทำให้ไทยเสียเปรียบ เปิดช่องให้กัมพูชาขยายอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่ เลยอยากให้ยกเลิก แต่อีกฝ่ายบอกว่า MOU เหล่านี้คือกรอบการคุยที่จำเป็น ถ้ายกเลิกไปเลย เราอาจไม่มีเอกสารอ้างอิงในการเจรจาทำให้การแก้ปัญหายิ่งยากกว่าเดิม เรื่องนี้ไม่มีคำตอบเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ทำได้คือประชาชนอย่างเราควรเข้าใจพื้นฐานของ MOU ก่อน จะตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี และอย่าลืมว่าเอกสารพวกนี้ไม่ได้มีแค่ข้อความ แต่มันคือประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ และผลประโยชน์ที่ซับซ้อนมาก และนี่คือเรื่องของ MOU สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ สองบันทึกความเข้าใจที่ยังไม่เคยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชา ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าชอบแนวเล่าเพลินๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม Ramble เล่าไปเรื่อย แล้วเจอกันตอนหน้า เราจะหยิบอีกเรื่องที่คนพูดเยอะ แต่ไม่ค่อยเข้าใจมาเล่าให้ฟัง